นะครับคงทำให้มูลค่าเงินของเราที่มีอยู่นะครับมันด้อยค่าลงไปมูลค่าของมันลดลงไปอย่างมีนัยสำคัญแล้วทั่วทั้งโลกครับไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะครับสำหรับบ้านเราเองนั้นพอทางการประกาศตัวเลขเงินเฟ้อออกมานี่หลายคนก็สะดุ้งเป็นแถวเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้จึงเป็นประเด็นที่จะต้องมาขอความรู้จากผู้เชี่ยวชาญนะครับว่าเอ๊ะแล้วเราจะบริหารจัดการอย่างไรเงินเฟ้อกับคนไทยนะฮะอะไรมันจะ ไปกันก่อนนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับจะคุยกับท่านอาจารย์ดอกเตอร์พิพัฒน์เหลืองนฤมิตชัยนะครับหัวหน้านักเศรษฐศาสตร์ เค เค พี Research บริษัทหลักทรัพย์เกียรตินาคินภัทรจำกัดมหาชนนะครับอันนี้เป็นความท้าทายอย่างยิ่งว่าเงินเฟ้อหนักขนาดนี้เอาตัวรอดยังไงครับแล้วก็เมื่อไหร่ที่เราจะคุมเขาได้แล้วเมื่อไหร่ที่เราจะดีขึ้นนะฮะเดี๋ยวคุยกับอาจารย์นะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับอาจารย์ครับเงินเฟ้อสูงสุดในสิบสามปีที่ผ่านมานี่แสดงว่ามันย่อมไม่ธรรมดาจริงๆ ตัวเลขแบบนี้เกินความคาดการณ์ไหมครับอาจารย์ครับ
ครับ จริงๆ ก็ต้องบอกว่ามันก็เกินไปนิดหน่อยแต่ว่าเทรนด์เนี่ยมันก็ค่อนข้างชัดใช่ไหมครับ เพราะว่าถ้าเรามาดูเนี่ย สิ่งที่ทำให้อัตราเงินเฟ้อในเมืองไทยมันค่อนข้างสูง แล้วก็ขยับขึ้นมาเนี่ยมันมีสองสาเหตุใหญ่ๆนะครับหนึ่งก็คือน้ำมันสองคืออาหารใช่ไหมฮะซึ่งซึ่งทั้งสองตัวเนี่ยเราเห็นอยู่แล้วแหละว่ามันโอ้โหมันขึ้นมาเยอะมากถูกไหมครับราคาน้ำมันเนี่ย
อ่า
จากเดิมเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยเจ็ดสิบเหรียญต่อบาร์เรลแปดสิบเหรียญต่อบาร์เรลตอนนี้ขึ้นมา ร้อย ร้อยสิบตอนนี้ขึ้นไปร้อยยี่สิบแล้วนะครับ
โอ้โห
งั้นแรงกดดันเนี่ยมันก็มีค่อนข้างเยอะนะครับ
ครับ
แล้วก็ ในแง่ของอาหารเนี่ยมันก็มีสัญญาณชัดเจนใช่ไหมครับถึงแม้ว่า เราจะเป็นผู้ผลิตอาหารปลูกข้าวปลูกอะไรเนี่ยครับแต่ว่ามันก็ได้รับผลกระทบตามราคาตลาดโลกที่มันขยับขึ้นใช่ไหมครับแล้วก็
ครับ
ส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็มีหลายๆหลายๆประเด็นนะครับมีทั้งเรื่องของราคาที่มันปรับขึ้นจากโควิดล็อกดาวน์เปิดเมืองอะไรพวกนี้นะครับรวมไปถึงภาวะสงครามด้วยใช่ไหมครับ ที่รัสเซียยูเครนเนี่ยก็ก็กระทบต่อต้นทุนการผลิตอาหารทั้งอาหารสัตว์ราคาน้ำมันพืชนะครับแล้วก็สินค้าเกษตรหลายอย่างเนี่ย
อืม
ก็ซึ่งเป็นสินค้าทดแทนกับพลังงานนะครับก็ขยับราคาขึ้นตามพลังงานด้วยใช่ไหมครับเราเห็นข่าวอย่างเช่นประเทศอย่างเช่นบราซิลเนี่ยบอกว่าไม่ส่งออกน้ำตาลแล้วนะครับเอาอ้อยไปทำเอทานอลดีกว่า
อาจารย์ อืม
นะเพราะเอทานอลมันแพงหรือราคาปาล์มเนี่ยก็สูงขึ้นตามราคาน้ำมันดีเซลใช่ไหมครับทั้งคนก็บอกว่าแทนที่จะเอามาทำอาหารเนี่ยเอาไปทำพลังงานดีกว่ามันก็ทำให้แรงกดดันของอาหารและก็พลังงานเนี่ยมันขึ้นตามๆกันไปและเมืองไทยเนี่ยว่าจุดอ่อนอันหนึ่งก็คือเรามีน้ำหนักของอาหารและพลังงานนะครับในตะกร้าการบริโภคของคนทั่วไปเนี่ย
ครับ ครับ อืม
สูงมากนะครับประมาณสัก
โอ้ใช่
สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับเป็นอาหารบวกพลังงานเลยครับถ้าไปเทียบกับประเทศกับที่พัฒนาแล้วเนี่ยสัดส่วนตรงนี้เขาอยู่สัก
ครับ
ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนอื่นๆมันคือการ บริโภคบริการต่างอื่นๆต่างๆใช่ไหมครับแต่เนื่องจากว่าทั้งเรื่องของการบริโภคเองและการพึ่งพาพลังงานของไทยเนี่ยอยู่ในระดับค่อนข้างสูงนะพอต้นทุนขยับปุ๊บเนี่ยนะครับกลายเป็นว่าค่าครองชีพของประชาชนทั่วไปเนี่ยมันก็ขยับขึ้นค่อนข้างเร็วมากนะครับ
อืม ลงมาลง ครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเห็นตัวเลขค่าครองชีพที่สูงขึ้นน้อยครั้งที่มันจะลงและมันจะลงอย่างรวดเร็วใช่ไหมครับอาจารย์ขึ้นแล้วขึ้นเลยไหมฮะ
โอ้ใช่เลยครับเพราะว่าปกติเนี่ย มันก็จะมีสิ่งที่ทางเศรษฐศาสตร์เราเรียกว่าเมนูคอสใช่ไหมฮะคือ
ครับ
คือก่อนจะปรับราคามันต้องคิดหนักหน่อยใช่ไหมแต่ว่าพูดง่ายๆคือถ้าสมมุติว่าเรามีเมนูอาหารเนี่ยถ้าราคามันขยับขึ้นหรือลงเนี่ย เราต้องคิดหนักใช่ไหมกว่าเราจะโอ้โหต้องพิมพ์เมนูใหม่ออกมาอะไรพวกนี้
ใช่ใช่
นะครับ งั้นเวลาขาขึ้นเนี่ยมันมันมันตัดสินใจง่ายกว่าใช่ไหมครับเพราะขาขึ้นเนี่ยต้นทุนมันแพงก็ต้องส่งผ่านแต่พอขาลงเนี่ย ไม่มีใครพยายามที่จะลดราคานะส่วนใหญ่ก็จะเก็บราคาไว้เท่าเดิมนะครับงั้นค่าครองชีพมันขึ้นแล้วก็เลยขึ้นเลยเป็นส่วนใหญ่
อ่า ครับโอ้เพราะฉะนั้นได้รับผลกระทบกันทั่วๆนะครับแต่ว่าท้ายที่สุดผู้บริโภคประชาชนอย่างเราๆท่านๆก็ต้องแบกรับผลกระทบที่เกิดขึ้นส่งกันมาเป็นทอดๆอาจารย์ครับและในแง่ของความอยู่รอดของผู้ประกอบการนะครับนะฮะรายใหญ่ๆก็คงจะมีหน้าตักมีวิธีการอยู่พอสมควรแต่ว่ารายเล็กๆลงมาโดยเฉพาะผู้ประกอบการที่เป็น เอส เอ็ม อี ภาวะแบบนี้เนี่ยสู้ไม่ไหวก็เลิกไปหรือว่าจะพยายามต่อสู้จนกระทั่งผ่านพ้นวิกฤตเหล่านี้ไปให้ได้ครับอาจารย์
ครับความท้าทายอันหนึ่งก็คือว่าเงินเฟ้อที่เราเห็นในปัจจุบันนะครับหลายหลายคนอาจจะใช้คำว่า stagflation ใช่ไหมฮะก็คือภาวะที่เงินเฟ้อขึ้นในภาวะเศรษฐกิจมันไม่ได้ดีมากใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ถ้ามันภาวะเศรษฐกิจดีเนี่ยรายได้ของคนทั่วไปเนี่ยก็ควรจะขึ้นไปพร้อมๆกับเงินเฟ้อด้วยใช่ไหมฮะแต่คราวนี้เหมือนกับรายได้ไม่เพิ่มใช่ไหมฮะแล้วต้นทุนราคาสินค้าเนี่ยดันขึ้นนะฮะก็เป็นนอกเหนือจากเป็นแรงกดดันต่อผู้บริโภคอย่างเมื่อกี้ที่เราคุยกันแล้วก็คือค่าครองชีพขึ้นกำลังซื้อลดลงใช่ไหมฮะแต่ว่าของต่างๆที่ต้องใช้เนี่ยโอ้โหจำเป็นทั้งนั้นเลยทั้งอาหารแล้วก็พลังงานแต่เพราะฉะนั้นส่วนอื่นๆที่เหลือเนี่ยไปใช้จ่ายอย่างอื่นของที่ใช้คำว่า
ถูกฮะ อืม ครับ
discretionary ฮะของที่ใช้ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยหรือใช้จ่ายที่เหลือจากการใช้จ่ายจำเป็นแล้วเนี่ยก็ลดลงใช่ไหมครับงั้นผู้ค้าผู้ขายเนี่ยก็ได้รับผลกระทบแน่ๆแต่นั่นคือประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองเนี่ยพอราคาสินค้าต้นทุนเนี่ยมันขยับขึ้นในภาวะเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยผู้ประกอบการแน่นอนนะครับว่า
ครับ
ไม่กล้าจะส่งผ่านไปหา ลูกค้าเหมือนกันเพราะลูกค้าก็ลำบากอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ครับ
เราเห็นหลายๆที่นะครับอย่างเช่นเราเห็นข่าวตอนต้นปีนะครับว่าราคาหมูขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับแต่แน่นอนว่าราคาหมูกระทะเนี่ยขึ้นไม่ถึงแน่ๆใช่ไหมเพราะว่าถ้าเกิดขึ้นไปตามนั้นตามต้นทุนที่ขึ้นจริงๆเนี่ยเผลอๆคนจะเลิกกินหรือไปกินข้าวมันไก่หรือไปกินอย่างอื่นแทนอะไรเงี้ยครับงั้นมันก็จะมี
ไม่กล้า ฮะ อ่าครับ
element ตรงนั้นว่าในภาวะที่เงินเฟ้อสูงแต่เศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยผู้ประกอบการเองเนี่ยก็ต้องอมต้นทุนที่มันค่อนข้างสูงแล้วก็ส่งผ่านไปได้เอ่อได้ไม่ ไม่หมดนะฮะไม่ก็ไม่เต็มที่งั้นกำไรของผู้ประกอบการเนี่ยได้รับผลกระทบแน่ๆนั่นก็เป็นคล้ายๆอย่างเมื่อกี้ที่ว่าครับว่าใครสายป่านไม่ถึงเนี่ยนะครับก็ต้องตัดสินใจครับขึ้นราคาแล้วลูกค้าหายหรือนะครับจะต้องลดการผลิตหรือจะทำอย่างไรนะอันนี้ก็กลายเป็น
อ่า
ประเด็นที่ที่ค่อนข้างสำคัญแล้วเราเห็นในแง่ของตัวเลขเหมือนกันนะครับมันมีดัชนีที่เราเรียกว่า พี พี ไอ นะครับ Producer Price Index หรือดัชนีราคาผู้ผลิตเนี่ยนะครับ
ครับ อาจารย์ ครับ
อัตราการเพิ่มของดัชนีผู้ผลิตเนี่ยสูงขึ้นเร็วกว่าดัชนีผู้บริโภคอีกนะฮะก็แสดงว่าต้นทุนสินค้ามันขยับขึ้นแต่ว่าผู้ประกอบการเนี่ยไม่สามารถที่จะส่งผ่านไปให้กับลูกค้าได้ทั้งหมดนะครับ
อืม ครับอาจารย์ครับ indicator เดิมที่เราเคยใช้วัดเรื่องของภาวะเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของราคาไข่ไก่เรื่องของราคาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหรือว่าสินค้าโภคภัณฑ์ที่จำเป็นต่อชีวิตประจำวัน อดีตกับปัจจุบันนี่ยังพึ่งพาดัชนีต่างๆเหล่านี้ได้ไหมครับอาจารย์ฮะ
คือจริงๆก็ยังได้นะครับแล้วก็น่าจะสะท้อนได้ดีพอสมควรนะครับแล้วก็แต่ว่าอันนึงที่เราเห็นเนี่ยก็คือแรกๆเนี่ยนะครับ ถ้าถ้าเราพูดถึงเมืองไทยเนี่ยสังเกตนะครับว่าคนเมืองไทยเนี่ยแทบจะไม่พูดคำว่าเงินเฟ้อมาเกือบเกือบสิบปีนะฮะเพราะที่ผ่านมาเนี่ยเงินเฟ้อมันอยู่ในระดับที่ค่อนข้างต่ำมากใช่ไหมครับก็ขึ้นขึ้นเล็กๆน้อยๆสังเกต
ครับ
ค่าแรงสังเกตค่าแท็กซี่สังเกตค่าอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ไม่เคยได้ขยับใช่ไหมครับ ตอนนี้มันเป็นการเร่งตัวขึ้นของเงินเฟ้อครั้งแรกๆในรอบแบบสิบปีที่ผ่านมาเลยนะฮะแล้วก็ เราเริ่มเห็นว่าต้นทุนการผลิตสินค้าต่างๆเนี่ยมันไม่ได้ถูกจำกัดแค่อาหารและพลังงานอย่างที่ว่าแล้วนะครับตอนนี้แรงกดดันเงินเฟ้อมันเริ่มขยายตัวมากกว่า เฉพาะแบบไข่ไก่อะไรต่างๆนะครับสังเกตอย่างบะหมี่สำเร็จรูปเนี่ยครับมาม่าก็เริ่มประกาศเนี่ยว่าโอ้ราคาน้ำมันปาล์มเพิ่มขึ้นเขาต้องใช้เป็นวัตถุดิบเนี่ยหรือค่าขนส่งเป๊ปซี่ก็บอกว่าต้องขยับขึ้นแล้วนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ อ่า
ดัชนีพวกนี้ผมคิดว่ามันจะดูง่ายขึ้นเรื่อยๆในแง่ว่ามันจะ broad base มากขึ้นมันจะเริ่มเห็นรายการสินค้าที่ต้องปรับราคาขึ้นในช่วงต่อไปเนี่ยจะต้องเยอะขึ้นเรื่อยๆครับ
ครับอาจารย์ครับแล้วมาตรการในการรับมือหรือว่าจัดการกับเงินเฟ้อที่ผ่านๆมาเนี่ยแต่ละประเทศโดยเฉพาะในบ้านเราเนี่ยคุมอยู่อยู่ในระดับที่น่าพึงพอใจแต่ว่าพอสถานการณ์เปลี่ยนแปลงไปสูตรที่เคยใช้ได้ในเมื่อก่อนนี้ปัจจุบันเนี้ยมันจะต้องเปลี่ยนสูตรไหมครับอาจารย์เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นมาตรการทางด้านดอกเบี้ยไม่ว่าจะเป็นมาตรการในเรื่องของการพยายามจะส่งเสริมฟื้นฟูเศรษฐกิจต่างๆเหล่านี้นั้นมุมมองอาจารย์คิดว่ายังไงครับ
คือคือต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าสมัยก่อนเนี่ยนะครับเราอาจจะใช้คำว่าโชคดีนิดนึงนะครับที่เงินเฟ้อโลกอ่ะมันก็ไม่มีด้วยนะครับ
ครับ
ถ้าเราดูในช่วงที่ผ่านมาที่บอกว่าโอ้เราคุมเงินเฟ้อได้ดีเนี่ยถ้าเราไปดูจริงๆเนี่ยคือเงินเฟ้อโลกก็ลงมาด้วยเพราะงั้นเราก็คือทำตัวดี
โชคดี
นะแต่ว่าเงินเฟ้อโลกก็ก็ขยับลงมาเพราะว่าเราเป็นประเทศเล็กและเปิดนะครับเราไม่สามารถที่จะคุม แรงกดดันเงินเฟ้อได้ทั้งหมดนะครับถ้าถ้าเงินเฟ้อโลกเนี่ยมันกำลังเป็นขาขึ้นนะครับ
ครับ
วันนี้นะครับผมคิดว่าเรากำลังเผชิญปัญหาใหญ่เพราะปัญหามันมาจากข้างนอกมาจากฝั่งต้นทุนมาจากเรื่องของราคาตลาดโลกเราคุมยังไงวันนี้ต้องยอมรับความจริงนะครับว่าคุมยังไงก็คุมไม่อยู่แล้วเพราะว่ามันมาจากฝั่งต้นทุนจริงๆถึงเราจะกดดีมานด์ของเราขนาดไหนเนี่ยมันไปกระทบเรื่องของเอ่อเงินเฟ้อเนี่ยไม่ได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะเราเป็นประเทศเล็กและเปิดแล้วเราก็รับราคาสินค้าจากจากจากต่างประเทศเข้ามาสิ่งที่เราพอจะทำได้ผมว่ามันจะมีสอง
อืม
สองส่วนนะครับ ในแง่ของนโยบายอาจจะสามส่วนนะในเรื่องของนโยบายการเงินนโยบายการคลังแล้วก็นโยบายการ บริหารจัดการเรื่องความช่วยเหลือต่างๆนะครับฝั่งนโยบายการเงินเนี่ยประเด็นที่สำคัญวันนี้นะครับอย่างเช่นเราเห็นการประชุมกนง.เมื่อวานนะครับที่ถึงแม้ว่ากนง.เนี่ยจะ
ครับ อ่ะ
ตัดสินใจคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะครับที่จุดห้าแต่ว่าส่งสัญญาณชัดเจนมากนะครับว่าต่อไปนี้นะครับ
ขั้นต่อไป
นโยบายการเงินเนี่ยต้องเข้ามาดูแลเรื่องของ แรงกดดันเงินเฟ้อแล้วนะครับเพราะประเด็นสำคัญคือถ้าเงินเฟ้อเนี่ยมันค้างยาวนานสูงติดลมบนอยู่ข้างบนเนี่ยนะครับมันจะลงยากมากนะครับงั้น
ครับ
นโยบายการเงินเนี่ยก็มีหน้าที่สื่อสารแล้วก็ปรามนะครับบอกว่าเอ้ยระวังดีๆเรื่องของการคาดการณ์เงินเฟ้อนะครับแล้วเดี๋ยวแบงก์ชาติจะคอยดูแลอยู่นะครับแต่ว่าก็ยังไม่กล้าที่จะขึ้นอัตราดอกเบี้ยซะทีเดียวเพราะว่ารู้ว่ามันก็ไปกระทบกับบุคคลทั่วไปค่อนข้างเยอะนะครับ
อืม
ด้านที่สองเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของนโยบายการคลังนะครับ
ครับ
ประเด็นที่สำคัญของนโยบายการคลังเนี่ยวันนี้นโยบายการคลังทำอะไรไม่เยอะทำได้ไม่เยอะเหมือนกันนะครับเพราะเป็นเรื่องของ demand management นะครับแต่ว่าสิ่งที่นโยบายการคลังอาจจะทำได้เนี่ยนะครับก็คือเรื่องของเข้าไปช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางใช่ไหมครับการอุดหนุนราคาว่าเอ๊ะถ้าเกิดราคามันขยับขึ้นค่าครองชีพขยับขึ้นเนี่ยกลุ่มที่ได้รับผลกระทบหนักๆเนี่ยเป็นใครแล้วเรามีหาวิธีเข้าไปช่วยเหลือเขาได้ไหมนะครับ
อ่า ครับ อืม
วิธีการ ซับซิดีหรืออุดหนุนราคาพลังงานเนี่ยก็อาจจะเป็น นโยบายหนึ่งนะครับแต่ว่าสังเกตว่ามันจะมีต้นทุนที่สูงมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็เชื่อว่า
สูงมาก ใช่
ทำต่อไปไม่ได้นานนะฮะเพราะว่าทุกวันนี้เชื่อไหมฮะว่าเราซับซิไดซ์น้ำมันดีเซลอยู่นะครับลิตรนึงเนี่ยนะครับอย่างน้อยนะฮะสิบห้าบาทแล้วนะครับ
ครับ ครับ
วันหนึ่งเนี่ยนะครับใช้น้ำมันกันหกสิบกว่าล้านลิตรนะครับเดือนนึงเนี่ยนะครับเป็นเงิน
ครับ
สองหมื่น สามหมื่น ล้านนะครับปีนึงถ้าทำไปเรื่อยๆเนี่ยเป็น สามแสน ล้านนะครับซึ่งอันนั้นก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายจ่ายประจำปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ไอ้การพูดคุยกันเรื่องเอ่อการเฟสเอาหรือเอาเรื่องของการอุดหนุนเรื่องของราคาน้ำมันออกเนี่ยอาจจะต้องเห็นชัดขึ้นเรื่อยๆเพราะต้นทุนมันแพงมากนะครับเพราะฉะนั้น
โอ้ อืม
เรา expect ได้เลยครับว่าต้นทุนน้ำมันต้นทุนการขนส่งอะไรต่างๆเนี่ยจะยังคงขยับขึ้นอยู่นะครับถึงแม้ว่ารัฐบาลจะเข้าไปพยายามปรามแล้วก็ตามแต่ว่าต้นทุนเนี่ยมันแพงมากนะครับแล้วกลับมาประเด็นสุดท้ายคือว่าการครับ
ครับอาจารย์ครับ อาจารย์ตอบก่อนครับเดี๋ยวผมไม่ได้ถามครับ
การ ครับเพราะฉะนั้นประเด็นสุดท้ายคือว่าเอ๊ะเราเราจะควบคุมราคาสินค้ายังไงไม่ให้มันขึ้นมากกว่าที่ควรจะเป็นเพราะอันที่หนึ่งผมถือว่าต้องต้องยอมรับความจริงนะครับว่าราคาสินค้ายังไงก็ต้องขึ้นเพราะว่าถ้าเราพยายามกำหนดราคาไปแคปราคาไว้เนี่ยครับสิ่งที่จะตามมามันคือเรื่องของการขาดแคลนนะครับงั้นวันนี้มันต้องเหมือนกับเข้าไปดูว่ามีการแข่งขันที่เพียงพอไม่มีใครฉวยโอกาสไม่มีใครเก็งกำไรหรือว่ายึดเรื่องของสต็อกของไว้นะครับงั้นประเด็นสำคัญคือของแพงแล้วอย่าให้ขาดนะเพราะถ้าทั้งแพงทั้งขาดเนี่ยผมว่ามีปัญหาแน่ๆ
ฮะ ครับทีนี้ที่จะเรียนถามอาจารย์คือกลไกที่ภาครัฐพยายามจะช่วยโดยการรับรู้รับฟังกับปัญหาความเดือดร้อนนะครับโดยเฉพาะในฝากฝั่งของผู้ประกอบการก็ดีนะครับหรือประชาชนก็ดีการที่กดในส่วนของราคาต้นทุนหรือว่าปัญหาเกี่ยวกับน้ำมันเอาไว้เนี่ยแสดงว่าสร้างหนี้เอาไว้มันก็ค่อยๆกองขึ้นเป็นภูเขาถูกต้องไหมครับอาจารย์ครับนะฮะเดี๋ยวต้องไปหาวิธีการจัดการกับหนี้ที่ที่เราพยายามที่จะ
ใช่ใช่เลยครับ
subsidize subsidy ในส่วนของราคาน้ำมันและในขณะเดียวกันเนี่ย
ใช่เลยครับ
มาตรการต่างๆเหล่านี้นั้นมันมันไม่มีอะไรได้มาฟรีๆจริงไหมครับอาจารย์ได้อย่างก็ต้องเสียอย่างแบบนั้นไหมครับ
โอ้ใช่เลยครับอย่างที่บอกเลยคือมันไม่มีอะไรฟรีในโลกนี้นะครับพอ
อืม
น้ำมันมาแพงแล้วเราไม่ได้เป็นคนแบบขายน้ำมันเองหรือหาน้ำมันได้เอง ในปริมาณที่เราใช้นะครับยังไงเราก็ต้องซื้อมาจากที่อื่นเพราะฉะนั้น
ครับ
ต้นทุนราคาน้ำมันมันขึ้นไปเนี่ยนะครับแต่ถ้าเราพยายามจะแคปเอาไว้เนี่ยก็ต้องมีคนจ่ายส่วนต่างตรงนั้นถูกไหมครับและการแคปเอาไว้เนี่ยบางทีมันก็สร้างผลเสียค่อนข้างเยอะนะครับเช่นแทนที่จะให้แบบราคาน้ำมันขึ้นแล้วคนลดปริมาณการใช้มันจะกลายเป็นว่า
อืม ครับ
วันนี้ ราคา คนที่บริโภคดูเหมือนว่าราคาไม่ได้สะท้อนราคาตลาดที่แท้จริงงั้นแต่ละคนก็ยังใช้ในปริมาณใกล้เคียงเดิมก็ทำให้ต้นทุนการอุดหนุนเนี่ยมันก็โตตามมากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็อย่างที่บอกนะครับทุกคนอยากจะให้รัฐบาลเนี่ยรักษาราคาน้ำมันให้อยู่ระดับต่ำอยู่แล้วแหละนะครับแต่ต้นทุนที่ตามมาที่ว่าคือไม่มีอะไรฟรีฮะ
โอ้โห ฮะ อืม
ต้องต้องตั้งคำถามว่าค่าใช้จ่ายที่ใช้อยู่วันนี้เดือนหนึ่งสองหมื่นกว่าล้านเนี่ยนะครับ
อืม
ควรจะเอาไปใช้อย่างอื่นดีกว่าหรือเปล่านะครับหรือควรจะทำยังไงกับมันดีใช่ไหมฮะเพราะว่า
ครับ
วันนี้มันก็มันก็มีต้นทุนที่ที่สูงขึ้นอย่างถ้าเราไปดูกองทุนน้ำมันนะครับวันนี้ติดลบไปแปดหมื่นกว่าล้านแล้วนะฮะอันนี้ก็เป็นภาระหนี้ที่ยังไงก็ต้องจ่ายครับ
โอ้ย อ่าณณจุดนี้มันก็เป็นเป็นสองมุมถูกต้องไหมครับอาจารย์มุมหนึ่งก็คือทำให้หลายๆคนนั้นใช้ชีวิตได้สะดวกสบายมากขึ้นคือเดือดร้อนไม่มากแต่ขณะเดียวกันเนี่ยในอนาคตน่ะจะต้องไปรับผลตรงนั้นอีกทีอันนั้นก็ค่อยไปว่ากันนะครับแล้วในมิติของราคาพลังงานมีบางคนเสนอไอเดียครับทำไมรัฐบาลไม่ไปเจรจากับรัสเซียเพื่อที่จะขอซื้อน้ำมันในราคาถูกเหมือนอินเดียที่ไปต่อรองกับเขาไอ้วิธีการคิดแบบนี้แสดงว่ายังต้องทำความเข้าใจกับโครงสร้างเรื่องของการนำเข้าน้ำมันอยู่พอสมควรไหมครับอาจารย์
คือมันก็มีต้นทุนที่ต้องจ่ายใช่ไหมครับเพราะสาเหตุหนึ่งที่ราคาน้ำมันขยับขึ้นเนี่ยก็เพราะว่าฝั่งตะวันตกพยายามจะคว่ำบาตรรัสเซียถูกไหมฮะเพราะฉะนั้น
ใช่ฮะ
ถ้าเราไปซื้อของจากรัสเซียเนี่ยมันก็จะกลายเป็นอาจจะโดน secondary sanction นะครับมันก็จะมีต้นทุนอื่นๆที่เราอาจจะต้องจ่ายจากการโดนคว่ำบาตรจากฝั่งตะวันตกเหมือนกันอะไรเงี้ยพวกนี้มันก็กลายเป็น
โอ้โห เด้งเลย ครับ
เขาก็วางมาตรการกันไว้แล้วแล้วก็เป็นเหมือนกับต้นทุนที่มันสูงขึ้นเพราะเพราะความขัดแย้งเรื่องของการความพยายามที่จะกดดันทางรัสเซียด้วยใช่ไหมครับ
อืม
งั้นถ้าตะวันตกเองเขาก็คงจะไม่ ปล่อยให้มันเกิดรูรั่วใช่ไหมครับแต่ว่าถามว่าอินเดียทำได้ยังไงอันนั้นก็อาจจะต้องบอกว่าเป็นโอ้โหอภินิหารทางการทูตที่ <laughs> ที่ที่ทางอินเดียเนี่ยมี position ในการ leverage ได้ค่อนข้างดีถ้าเราไม่ไม่สามารถที่จะหาช่องทางแบบนั้นได้เนี่ยผมคิดว่าเราก็ไอช่องทางของการทำอย่างนั้นก็อาจจะมีต้นทุนกับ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 เราได้เหมือนกันนะครับ
ครับ ครับงั้นหาวิธีใหม่ตอนนี้ในส่วนของค่าเงินของเรานะครับก็เรียกได้ว่าหลายๆคนพอเจอแบบนี้มาตัวเลขอัตราแลกเปลี่ยนแบบนี้เวลาที่เรานำเข้าเราก็จะจ่ายเงินเยอะถูกต้องไหมครับอาจารย์แต่ว่าจะเป็นผลดีต่อธุรกิจของการส่งออกกลยุทธ์แบบนี้จะเอามาใช้ได้อย่างไรครับอาจารย์ในการบริหารจัดการให้มันเข้าที่เข้าทาง
ครับอันนี้ก็ก็คือเอ่ออาจจะช่วยบางส่วนแต่ในขณะเดียวกันก็ฝั่งที่เอ่อเป็นคนที่บริโภคอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็ก็ได้รับผลกระทบแน่ๆถูกไหมฮะแล้วก็ประเด็นที่สำคัญเนี่ยก็คือเอ่ออย่างที่บอกนะครับเราเป็น คนที่อยู่ในโลกนะครับเราเป็นตัวเล็กๆที่อยู่ในตลาดโลกงั้นราคาตลาดโลกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสินค้านำเข้าหรือสินค้าส่งออกเนี่ยนะครับยังไงก็ปรับตัวขึ้นแน่ๆนะครับงั้นถ้าเกิด
อืม
เราเป็นคนขายนะครับในภาวะเศรษฐกิจราคาสินค้าขึ้นเนี่ยเราก็ได้ประโยชน์ใช่ไหมครับแต่ถ้าเราอยู่ในฐานะคนซื้อเนี่ยนะครับไม่ว่าเราจะเป็นคนส่งออกสินค้านั้นหรือไม่เนี่ยนะครับ
ครับ โอ้ ครับ
ราคามันก็จะปรับขึ้นใช่ไหมครับแม้กระทั่งอย่างอาหารอย่างที่อย่างที่บอกนะครับว่าเราเป็นผู้ส่งออกอาหารสุทธิก็จริงนะครับแต่ว่าราคาอาหารในประเทศก็ก็คงจะต้องขยับขึ้นใช่ไหมครับงั้นผู้ส่งออกในภาวะแบบนี้ก็คงได้ประโยชน์หรือใครที่ผลิตเพื่อการส่งออกก็คงจะได้ประโยชน์แต่ใครที่เป็นผู้ซื้อก็ก็อาจจะได้รับผลกระทบนะครับ
จุดนี้จะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญไหมครับอาจารย์กับการที่เราในฐานะผู้ผลิตไม่ว่าจะเป็นเหมือนกับโรงครัวของโลกนะครับหรือว่าธุรกิจใดๆก็ตามแต่ หันมาใช้จังหวะเนี้ยในการพัฒนาเพื่อสร้างมูลค่าให้กับธุรกิจของท่านทำให้ส่งออกไปไม่ใช่รูปแบบเดิมๆทำให้ขายของไม่ใช่เป็นแบบเก่าๆอีกต่อไปครับอาจารย์
ใช่ครับผมว่าตรงนี้จะเป็นประเด็นที่ที่ค่อนข้างสำคัญมากนะครับในภาวะที่เอ่อต้องต้องใช้คำว่าต้นทุนสินค้าเนี่ยมันขยับขึ้นทั่วโลกใช่ไหมครับงั้นใครที่หาจุดขายของตัวเองนะครับสามารถที่จะ command premium หรือว่ารักษาราคาได้หรือว่าเพิ่ม efficiency ใช่ไหมครับทำให้ต้นทุนการผลิตของเราเนี่ยลดลงได้เนี่ยรักษาความสามารถในการแข่งขันเนี่ยอันนี้ยิ่งสำคัญมากขึ้นไปอีกถูกไหมครับเพราะว่าต้นทุนของทุกคนเนี่ยวันนี้ขึ้นขึ้นกันกระหน่ำหมดเลยนะครับเพียงแต่ว่าเราจะสามารถรักษาความสามารถในการแข่งขันทั้งในแง่ของความน่าสนใจของผลิตภัณฑ์นะครับ
อืม ครับ อืม
คุณภาพของผลิตภัณฑ์รวมไปถึงต้นทุนการผลิตได้อย่างไรอันนี้จะเป็นคีย์ในในแง่ของความสำเร็จเลยครับ
โดยรวมเราควรจะพึ่งพาภาครัฐหรือว่าหันมาดูแลตัวเองพึ่งพาตัวเองเป็นหลักครับอาจารย์ครับ
ใช่เลยครับผมว่าวันนี้ buffer ที่แต่ละคนมีเพื่อความช่วยเหลือเนี่ยมันก็มันก็มีน้อยลงไปเรื่อยๆครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้องดูแล ตัวเองให้มากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องไม่ว่าจะเป็นตัวครัวเรือนเองนะครับค่าครองชีพนะครับรวมไปถึงธุรกิจด้วยนะครับเพราะว่าต้องยอมรับนะครับว่าวันนี้ทรัพยากรของรัฐที่จะมาดูแลวันนี้นะครับพยายามที่จะตรึงราคาอะไรมันทำทำได้ยากมากต้องยอมรับความจริงนะครับว่าว่าต้นทุนต่างๆเนี่ยมัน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 คงจะต้องแพงขึ้นงั้นเราจะบริหารจัดการ ค่าค่าใช้จ่ายของเราต้นทุนการผลิตของธุรกิจอะไรต่างๆเนี่ยอย่างไรนะครับแล้วก็อีกสักพักเราเห็นว่าค่าแรงงานขั้นต่ำอะไรพวกนี้ก็คงจะต้องขยับขึ้นด้วยงั้นก็ต้องวางแผนกันให้ดีครับเราต้องเพิ่มทรัพยากรในแง่ของการ
โอ้
เพิ่ม efficiency ของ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 การผลิตให้ให้ให้ดีครับ
อืมโอ้นี่มีอีกหลายๆสูตรที่ต้องนำมาปรับใช้กับสถานการณ์เงินเฟ้อที่พุ่งแบบนี้นะครับอาจารย์ครับในมุมของคนที่เป็นนักลงทุนซึ่งเท่าที่ผ่านๆมาเนี่ยเจอกระแสนะครับปัจจัยลบค่อนข้างมากบางคนขึ้นเหนือติดดอยเชียงใหม่บางคนไปภูเขาเอเวอเรสต์แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นในสถานการณ์แบบนี้ในมุมของนักลงทุนอาจารย์ให้คำแนะนำหน่อยสิครับว่าพวกเขาจะอยู่กันยังไง
ใช่ ผมว่าตอนนี้มันก็เป็นประเด็นที่ที่ค่อนข้างท้าทายนะครับก็ก็คงเอ่อเราเราคงเห็นเอ่อแนวโน้มเอ่ออย่างอัตราดอกเบี้ยเนี่ยน่าจะเป็นขาขึ้นชัดเจนนะครับแต่ละประเทศเนี่ยก็ก็ทยอยขับปรับอัตราดอกเบี้ยขึ้นเพื่อที่จะสู้กับอัตราเงินเฟ้อนะครับอัตราเงินเฟ้อก็อาจจะมีส่งผลทำให้กำไรของบริษัทต่างๆได้รับผลกระทบเพราะว่ามาเจ้งมาจิ้นอะไรก็ได้รับ ผลกระทบงั้นการลงทุนผมว่าต้องต้อง cautious แล้วก็ต้อง selective มากๆเลยครับก็ต้องดูดีๆนะครับว่าเราไปลงทุนเนี่ยในบริษัทที่เราไปลงทุนเนี่ยเขามีวิธีที่จะรับมือกับเงินเฟ้อยังไงนะครับเขาจะได้รับผลกระทบจากอัตราดอกเบี้ยที่จะขึ้นหรือไม่อะไรพวกนี้ครับก็ต้องกลับมาดูดีๆแล้วก็ต้องกลับมาที่
อืม
fundamental เยอะๆเลยครับบริษัท แข็งแกร่งนะครับสามารถที่จะจ่ายเงินปันผลได้อย่าง คงที่หรือไม่อะไรพวกนี้ครับพวกอะไรที่มันเป็นเก็งกำไรฟองสบู่ตรงนี้ต้องต้องต้องหลีกเลี่ยงให้หมดนะครับช่วงนี้
ครับ ครับอีกหนึ่งคำถามสำคัญครับอาจารย์ครับส่วนตัวอาจารย์มองว่าภาวะเงินเฟ้อพุ่งสูงแบบนี้จะอยู่กับคนไทยไปอีกสักกี่มากน้อยแล้วแล้วเราจะปรับตัวอย่างไรให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงที่บางทีมันก็ไวไวเหลือเกินนะครับอาจารย์
แล้วผมว่าเงินเฟ้อยังไงยังคงขึ้นต่อเนื่องนะครับอาจจะขึ้นไปถึง ในช่วงปลายปีนะครับแล้วก็อาจจะค่อยๆนิ่งแล้วก็ปรับตัวดีขึ้นในช่วงปีหน้านะครับเพราะ ยกเว้นว่าแรงกดดันจากราคาน้ำมันมันขึ้นต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยและอย่างที่เมื่อกี้คุยกันตอนต้นนะครับขึ้นไปแล้วเนี่ยมันลงลำบากจริงนะครับ ก็ต้องยอมรับความจริงกันนิดนึงนะครับแล้วก็ต้องหาวางวางวางแผนในการรับมือกันกันกันเยอะๆเลยครับแล้วก็เรื่องของ อัตราดอกเบี้ยก็คงจะต้องขยับขึ้นแน่ๆครับมันก็ต้องปัจจัยเสี่ยงพวกนี้มันคงจะมาเจอเราแน่นอนนะครับ
อืมดังนั้นแปลว่าเราก็ต้องติดตามข้อมูลข่าวสารวิเคราะห์ให้ทะลุนะครับแล้วก็ประเมินสถานการณ์วางแผนรับมือยังไงคิดในแง่ดีปีหน้าก็คงต้องดีขึ้นนะครับอาจารย์ถ้าหากว่าปัจจัยลบต่างๆที่มีอยู่บนโลกใบนี้เนี่ยมันลดน้อยลงนะครับอาจารย์ครับ
แต่ปีหน้าเราอาจจะเจอภาวะเศรษฐกิจชะลอตัวได้ด้วยเหมือนกันใช่ไหมงั้นก็ผมว่าเออต้อง <laughs> ตั้งตั้งการ์ดกันนิดนึงครับเพราะว่าความปัจจัยเสี่ยงในช่วงนี้เยอะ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 เหลือเกินนะครับ
ครับ ครับเอาเป็นว่าให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับผมเชื่อว่าต้องฝ่าไปได้แหละนะยังไงก็ต้องทำให้สำเร็จให้ได้ครับผมเดี๋ยวโอกาสหน้าขอความรู้จากอาจารย์ดีนะครับวันนี้ขอบพระคุณมากๆครับอาจารย์ครับ
ครับ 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 ครับผม ครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับนะฮะท่านอาจารย์ดรพิพัฒน์ฮะตรงไปตรงมานะครับผมเชื่อว่าณวันเวลาแบบนี้ดีที่สุดคือหันมาสำรวจแล้วก็รับมือกับทุกสิ่งทุกอย่างด้วยสตินะครับ